สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่ติดตามแหม่มทีวีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่แหม่มทีวีวันนี้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมวัดใหม่นะคะ วัดไทยสุชาดานะคะ ตามกฎค่ะช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่ แต่เราก็ไม่นิ่งเฉยก็ยังปฏิบัติหน้าที่ตามที่เราได้รับหน้าที่นะคะ วันนี้แหม่มได้รับหน้าที่มาลำบายศรีสู่ขวัญต้อนรับแขกผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเป็นใครติดตามวันนี้ค่ะ น่าจะไลฟ์สดประมาณ 3-4 ตอน เดี๋ยวตอนนี้ขอปิดแมปก่อนนะคะ ขอบคุณแมปสวยๆจากคุณแม่คุณหมอนะคะ คุณยุนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใช้ทีไรคิดถึงกรณีพี่เขาสอนบอกว่าถ้าแมปมันหลวมเนี่ยให้บิดซ้ายนะคะ เป็นตัว S นะคะ เนี่ย แล้วก็บิดข้างนี้ไม่อีกกรณีไม่งั้นจับไปจับไปก็หลุดนะคะ วันนี้แหม่มแต่งกายแบบอีสานขอบคุณน้องหนูนะคะ ดูแลเรื่องเสื้อผ้าให้พี่กับดอกไม้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดไทยสุชาดา ที่ซันวาเล่นะคะ อากาศอุณหภูมิเย็นๆนะคะ เมื่อคืนนี้แหม่มได้มา จัดสวน ซึ่งวันนี้ทางพระ อาจารย์ท่านดร.พิสารท่านได้รับจากมีคนมาบริจาค ต้นโพวันนี้จะมีแขกผู้ใหญ่จะเป็นใครนั้นติดตามนะคะ เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้แหม่มก็ได้มาจัดดอกไม้ เป็นไงคะ สวยไหมคะ งามบอ นี่เป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ เนี่ย ก็เป็นพืชผักสวนครัวนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า บรรยากาศเป็นยังไงมั่ง
และจะขอเจริญพรเชิญคุณลำไยสำราญได้เป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเนาะครับขอเชิญครับ
ขณะนี้ก็ คุณลำไยก็จะติด
คนวันมาเนาะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมกันนะ
พร้อมกันนะคะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภันเต วิสุงวิสุงรัตนถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลาธิจาจามะตยัมปิมยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลาธิจาจามะตยัมปิมยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลาธิจาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณั คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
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 ติสรณคมนังนิธิตัง
อามาคันเต
ปาณาติปาตเวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานเวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทเวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานเวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
เราเตรียมปัจจัยเนาะเราจะตักบาตรปัจจัยทิพย์แทนเราจะไม่ตักบาตรภัตตาหารเนื่องจากว่าสถานที่เรายังไม่พร้อม ยกสันเพชรยกสันเพชรสันเพชรมาเปิดบาตร มีบ้าง
ไม่เป็นไร
ท่านใดที่ยังไม่ได้แลกปัจจัยนะติดต่อที่โยมลำไย ทั้งหมดจะมี8รูปมี8บาทเนาะ7 บาท 7 บาทบาทแรกจะถวายพระพุทธเนาะ
ก็เดี๋ยวคงติดตาม ตอนตักบาตรอีกครั้งนึงนะคะ ขอหยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ